กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตี้ไหนไผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ก๋านดูแลบำบัดผู้ป่วยยาเสพติดกลุ่มเฮโรอีนกลุ่มฝิ่นนะเจ้า บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นก็มีนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาแล้วนะเจ้า ที่จะจ้วยในเรื่องของการดูแลรักษาเจ้า ในส่วนของตั๋วนั้นนะเจ้า นั่นก็คือยาอมใต้ลิ้นเจ้า โอ้ เป๋นนวัตกรรมใหม่แต๊ๆ เลย แต่ว่าเปิ้นจะมีรายละเอียดก๋านฮักษาจาใด มีความเป๋นมาจาใดนะเจ้า วันนี้เจ้า ตางรายก๋านของเฮาได้รับเกียรติจากคุณหมอ ด็อกเตอร์ นายแพทย์กนก อุดวิชัย ซึ่งเป๋นผู้อำนวยก๋านโฮงยาธัญรักษ์อุดรธานีเจ้า คุณหมอ สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคุณหมอก่อนนะเจ้า
ครับ
ผู้อำนวยก๋านโฮงยาธัญรักษ์อุดรธานีนะเจ้า
ครับ
เดิมเป๋นท่านรองผู้อำนวยก๋าน
ครับ แต่ก่อนผมเป๋น
ตี้ไหนเจ้า
รองผู้อำนวยการด้านพัฒนาระบบสุขภาพอยู่ เจ้า ธัญรักษ์เชียงใหม่ครับผม แล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสเลื่อนตำแหน่งนะครับ
เจ้า
ก่อนหน้าจะมาบ่กี่วันเนี่ยครับ
ต้องขอแสดงความยินดีตวยนะเจ้าคุณหมอ
ขอบคุณครับครับ คุณกิ๊ฟครับ
สุดยอดแต๊ๆ เลยนะเจ้า แต่ว่าเฮาก็คงจะมีโอกาสได้ร่วมงานกั๋นอยู่นะเจ้า
ได้ครับ เจ้า ยินดีฮะ
อู้เถิงเรื่องนวัตกรรมเจ้าคุณหมอ แต่ก่อนตี้เฮาจะไปอู้เถิงนวัตกรรมยาอมใต้ลิ้น เดิมในก๋านดูแลบำบัดฮักษาผู้ป่วยตี้เป๋นยาเสพติดกลุ่มเฮโรอีนแล้วก็ฝิ่นเนี่ยนะเจ้าเปิ้นมีก๋านฮักษาอะหยังจาใดพ่องเจ้าคุณหมอ
เจ้า ครับ แต่ก่อนเนี่ยถ้าเฮาย้อนหลังไปประมาณสัก 10-20 ปี๋เนาะ ส่วนใหญ่หลักๆ ของเฮาเนี่ย เฮาก็จะใจ๊หมู่ เปิ้นฮ้องเมทาโดนนะครับ ยาเมทาโดนเนี่ยมันก็จะออกฤทธิ์เอามาทดแทนตั๋วฝิ่นเฮโรอีนนะครับ แล้วก็หลังๆ มาเนี่ย คือในเมืองนอกเนี่ย ฝิ่นเฮโรอีนเนี่ยก็ปัญหาเยอะนะครับเนาะ ซึ่งตอนนั้นเขาก็จะใจ๊ตั๋วเมทาโดนเป๋นหลักนะครับ
เจ้า
แต่บ่าเดี่ยวเนี่ย ซึ่งเมทาโดนเนี่ยนะครับ ถ้าเฮาดูต๋ามรูปนี่เนาะ ก็จะคือไอ้กราฟเส้นสีชมพูชมพูนั่นนะครับนะฮะ
เจ้า
แต่ทีนี้อย่างอี้ครับ เนื่องจากว่าตั๋วเนี้ยเฮาใจ๊ไปเมินๆ เนี่ย มันมีโอกาสตี้จะเกิดก๋านโอเวอร์โดส โอเวอร์โดสคือก๋านใจ๊แล้วผิดเกินขนาด
มันเกินขนาด เจ้า
แม่น แล้วมันจะไปกดก๋านหายใจ๋นะครับ เฮาจะเห็นเส้นปะนะฮะ เปิ้นฮ้องว่าเส้น potential lethal dose ก็คือโดสตี้มีโอกาส เจ้า ทำให้เกิดก๋านเสียชีวิตได้นะครับ ทีนี้เมทาโดน ฝิ่นเฮโรอีนหมู่เนี้ยมันจะออกฤทธิ์คล้ายๆ กับเส้นสีชมพูตั๋วนั้นนะครับ มันมีโอกาสตี้ว่าเขาใจ๊ไปเรื่อยๆ เนี่ย มีโอกาสจะเกิดอาก๋านเสียชีวิตได้นะครับ ครับ
เจ้า
ดังนั้นเนี่ย นวัตกรรมยาตั๋วใหม่เนี่ย มันก็มีเป๋นยาตี้เฮาฮ้องว่าเป๋นบูพรีนอร์ฟีน
เจ้า
ผสมนาล็อกโซนนะครับ หรือเรียกย่อๆ ว่า BNX
BNX
เจ้า บ่ใจ้ BMX นะครับ
<laughs>
BNX นะครับผม นะ BNX ตั๋วนี้นะครับ จะออกฤทธิ์เหมือนเส้นสีเหลืองเนี่ยครับ
เจ้า
เวลามันออกฤทธิ์แล้วเนี่ย มันจะบ่ทำเมื่อไปถึงเรื่องของก๋านเสียชีวิตได้ อันนี้คือข้อดีของเขานะครับ แล้วก็จุดสำคัญก็คือว่า ใจ๊แล้วปกติเนี่ย คนตี้เขาใจ๊ฝิ่นเฮโรอีนเนี่ย เขาต้องก๋านความรู้สึกไฮ ก็คือความรู้สึกเมาม่วนนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันจะบ่เมาบ่ม่วน
อืม เจ้า
แต่มันทำให้เขาบ่มีปัญหาบ่มีอาการปวด นะครับ จะบ่มีอาการปวด
อืม
จะบ่มีอาการล้าอย่างโมเนี่ยฮะปวดท้องเนี่ยซึ่งในคนที่เขาใช้ฝิ่นเฮโรอีนเนี่ยปัญหาใหญ่อันหนึ่งอันก็คือที่เขาจะต้องกลับไปใช้ซ้ำก็คือเรื่องของอาการปวด
เจ้า บรรเทาอาการปวดของเปิ้นเจ้า
แม่น ปวดกับมวลท้องเนี่ยฮะรู้สึกเหงื่อออกเนี่ยครับ
อืม เจ้าเจ้า
พอเขาได้อมยาตัวนี้เข้าไปปุ๊บมันแก้อาการหมู่นี้ได้หมด
อื
แล้วแต่ว่ามันจะบ่ทำให้เกิดอาการไฮบ่เมาอีเตอะ
ม เจ้า
นะครับแล้วก็ข้อสำคัญก็คือมันปลอดภัย มันบ่ทำให้ถึงโดสเสียชีวิตได้
อืม เจ้า
ครับ
อันนี้คือยาอมใต้ลิ้นก็ว่า BNX
BNX ครับผม
อันนี้ก็คือเป็นนวัตกรรมที่เฮาได้มีการ แปลงวิจัยออกมาแม่นก็เจ้า
ครับต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่า
เจ้า
แต่เดิมเนี่ยยาตัวเนี้ยครับจริงๆมันเข้ามาในเมืองไทยมาตั้งแต่ ปี 2014 นะครับตอนนั้นก็
อืม
ท่านอาจารย์อภินันท์นะฮะผศ.ดร.นายแพทย์อภินันท์อารามรัตน์นะครับ
เจ้า
ท่านเป็นหัวหน้าศูนย์วิชาการยาเสพติดภาคเหนือท่านได้ลองทดลองยาตัวนี้ฮะเอามาใช้ในคนไข้ฝิ่นเฮโรอีน
อืม
นะครับทดลองประมาณสัก 2-3 ปีตอนนั้นก็ได้ผลดีนะครับแต่ปรากฏว่า เนื่องจากว่าอันยาตัวเนี้ยสมมติว่า มันโอกาสในการนำเข้ามาหรืออะไรต่างๆอาจจะลำบากนิดนึง นะฮะ
อืมเจ้า
โชคดีว่า ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานี่นะครับอาจารย์ก็ได้รับการประสานงานจากทาง กองทุนโลกนะฮะหรือว่า Global Fund นะครับแล้วก็ทาง กรมควบคุมโรคก็เลยประสานมาแล้วก็ โชคดีแหมอย่างก็คือตังเจียงใหม่เฮาเนี่ยฮะทางรักเจียงใหม่เฮาเนี่ยเฮาก็ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมเอายาตัวนี้มาทดลองใช้
เจ้า อืม
นะครับแล้วก็ ตอนนั้นนี่ก็มีเป้าหมายอยู่ประมาณ600กว่าราย
เจ้า
นะครับทั่วประเทศทางไทยรักเจียงใหม่ตั้งแต่เขาเริ่มโครงการมา3ปีเนี่ยก็ได้อยู่ประมาณ400กว่าราย นะก็ถือว่า ได้มีโอกาสทดลองใช้แล้วก็ได้พัฒนารูปแบบต่างๆเดี๋ยวอาจจะไปพูดตอนท้ายนะว่า
อืม เจ้า
เดี๋ยว เฮาได้มีการพัฒนารูปแบบการใช้ไปอย่างใดได้พ้องนะครับแต่ว่าก็
อืม
ถือว่าคนไข้ที่อยู่ในมือของกระบวนการยาอมใต้ลิ้นนี่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ400กว่ารายครับ
เจ้า อืมอันแล้วจะอี้เจ้าเรื่องอย่างเฮาถึงนำยาตัวนี้มาอยู่ในกระบวนการการรักษาของเฮาเจ้า
โอเคครับก็ ย้อนไปมันจะมีข้อมูลอันนึงฮะที่น่าสนใจคือ
เจ้า
World Drug Report นะเปิ้นฮ้องว่าเป็นการรายงานผลของ
อืม
การสถานการณ์ยาเสพติดโลกแล้วกันนะครับ
เจ้า
เราจะมีข้อมูลถ้าย้อนกลับไป 10-20 ปีเนี่ย ในกราฟมันจะมีเดี๋ยวมันจะมีกราฟนิดนึงนะฮะ
อืมเจ้า
คือเราจะพบว่า ผู้ที่มีปัญหากลุ่มฝิ่นเฮโรอีนเนี่ย ในทั่วโลกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับคือโอปิออยด์เนี่ยนะครับจะค่อนข้างเยอะ แล้วก็ปัญหาหลักสำคัญอันหนึ่งก็คือการเสียชีวิต
อืม
69% ของการเสียชีวิตในกลุ่มของกลุ่มที่ใช้ยาเสพติดนะฮะก็คือมาจากการใช้ยาโอปิออยด์หรือว่าฝิ่นเฮโรอีนนะครับ
เจ้า เจ้า
นะฮะ 69% ฮะซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการใช้ยาที่เกินขนาด
เจ้า
นะครับ
อืม
69% แล้วก็ในนี้เนี่ย สาเหตุก็คือว่าพอใช้ไปมีโอกาสกดการหายใจได้เยอะนะครับ ทีนี้อย่างที่นำเรียนไปว่าเมื่อกี้ว่าตัวยาตัวนี้เนี่ย มันไม่มีถึงเส้นของคำว่า lethal dose ก็คือไม่ทำให้เกิดอาการเสียชีวิต เพราะฉะนั้นยาตัวนี้เลยมีที่มาว่าเอามาใช้ตรงนี้มันถึงปลอดภัย นะครับ ซึ่งในคนไข้มาคนไทยเราเนี่ยถามว่าคนไข้เสียชีวิตจากการใช้ยาฝิ่นเฮโรอีนหรือว่าใช้เมทาโดนอะไรอย่างนี้ไหมก็มีนะครับ
เจ้า
มีตัวเลขอยู่
อืม
ประมาณหนึ่งนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มากถ้าเทียบกับของทางต่างประเทศนะครับ
อื ม
กราฟตัวนี้ต้องการจะโชว์อย่างนี้ครับว่า
เจ้า
ในภูมิภาคอื่นเนี่ย ฝั่งยุโรปแคนาดาเนี่ยอันนี้มีปัญหาเรื่องของกลุ่มฝิ่นเฮโรอีนหรือว่าโอปิออยด์เนี่ยค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
60-70% อยู่ฝั่งนี้หมดเลย
หนัก หนักกว่าบ้านเราก่อเจ้าอ๋อ
หนักกว่าบ้านเราครับ บ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ 70% เนี่ยคือกลุ่ม
เจ้า
stimulant นี่คือสารกระตุ้นพวกยาบ้าหรืออะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าทางเหนือเราเนี่ยครับอาจจะเป็นพื้นที่พิเศษนิดนึงที่บางทีเราจะเจอเคสฝิ่นเฮโรอีนเยอะ
อ๋อ เจ้า
นะฮะอย่างธัญรักษ์เชียงใหม่เนี่ยเราก็พบว่าตัวเลขฝิ่นเฮโรอีนเนี่ยก็วิ่งเข้ามา
อืม
30-40%
เจ้า
นะครับซึ่งอาจจะด้วยว่าเราเป็นพื้นที่ที่ของการใกล้ชายแดนและมีการลำเลียงตรงนี้เข้ามานะครับครับ
อืม เจ้าเจ้าแล้วจะอี้คือยาตัวนี้นะเจ้าใช้ในเฉพาะในกลุ่มภาคเหนือบ้านเฮาก็ว่าเฮาได้มีการดำเนินการอะหยังจะใดพ่องเจ้า
โอเค อย่างที่นำเรียนฮะว่ายาโครงการนี้ฮะ3 ปีมาเนี่ยเรามีการกระจายไปทั่วประเทศ
เจ้า
นะฮะแต่อย่างที่บอกก็คือว่าเคสส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ทางเหนือค่อนข้างเยอะที่เป็นพวกฝิ่นเฮโรอีนนะครับ
อืมเจ้าเจ้า
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะมีเคสที่ได้มีโอกาสใช้ตรงนี้อยู่อย่างเยอะที่อยู่ทางธัญยักษ์เชียงใหม่เรานะครับที่เหลือก็จะกระจายไปอย่างเช่น
อืม เจ้า เจ้า
ส่วนกลางก็อย่างที่สำนักอนามัยนะครับที่ทางคลินิกก้าวใหม่นะครับหรือแม้กระทั่งที่สถาบันบำบัดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีนะที่อยู่ที่ปทุมนะครับแล้วก็มีกระจายไปที่ทางใต้นะก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นพวกสงขลาปัตตานี
เจ้า
นะซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่ มีการระบาดของฝิ่นเฮโรอีนเยอะนะครับ
อืม
ครับผม
แล้วข้อสังเกตในเรื่องของการใช้ยาตัวนี้อะเจ้าเปิ้นมีข้อแตกต่างมันดีกว่าก็ว่ามันช่วยในเรื่องของการพัฒนาการรักษาของเราจะได้พ่องเจ้า
เจ้า ข้อดีของมันก็คือนึ่งเป็นยาเม็ดเนาะ
เจ้า
นะครับเมทาโดนเนี่ยมันเป็นยาน้ำ
อืมเจ้า
แล้วเมทาโดนเนี่ยข้อเสียมันคือมันเป็นยาเสพติดให้โทษประเภท2นะครับยาเมทาโดนนี่เอาไว้รักษาทดแทนฝิ่นเฮโรอีนเนาะอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่แรก
เจ้า เจ้า
ทีนี้ มันเป็นน้ำเนี่ยการพกยาเนี่ยจะลำบากละ
อืม
คนไข้ต้องมากินยาต่อหน้าหมอตึงวัน
อ๋อเจ้า
นะครับ แล้วก็เวลาเขาจะฮื้อสมมติว่ากินยานะต่อหน้าหมอตึงวันเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งหลังจากนั้นเขาถึงจะ ฮื้อเอาปิ๊กไปบ้านได้ ปิ๊กไปบ้านก็
อืม
กำนึ่งเตื้อนึ่งก็ได้สัก7 วัน14 วัน
เจ้า
ถ้านั้นถ้าเราดูว่าในพื้นที่ที่ห่างไกล อย่างว่าฝนตกอย่างหน้าเนี่ย
เจ้า
เขาจะลงดอยมาเอาเนี่ย ลำบากละ
อ๋อ
มันจะเข้าถึงยากนะครับเพราะฉะนั้น
เจ้าเจ้า
ไอ้ตัวยาเม็ดยาอมใต้ลิ้นมันเป็นเม็ด เรานึกถึงยาเม็ดคนไข้ที่กินหมูเบาหวานความดันนะครับ เขามาเอาทีก็สมมติถ้าเขาอาการดีแล้วเนี่ยสมมติเราปรับยาให้เขาสัก3
อืม
วัน
เจ้า
หลังจากนั้นเนี่ยอาการเขาดีแล้วเขาสามารถจะปิ๊กเอาไปบ้านกินเลย2 ติด3 ติดเดือนเนี่ย นั่นก็จะเป็นสะดวกสบายในเรื่องการใช้อันที่2ก็คือว่า มันบ่ทำให้เกิดเรื่องของก๋านโอเวอร์โดสเสียชีวิตนะครับ
เจ้า
ซึ่งมันคือในหมู่คนไข้ติดยาฝิ่นเฮโรอีนเนี่ย สักเตื้อเนี่ยเขาใจ๊ยาเมทาโดนแล้วบางทีก็สมมุติยามันบ่เติงกาหยังกา บางทีก็แอบลักไปเอายาเฮโรอีนมาใจ๊แถม บางคนก็จะมีจาอั้นนะครับ
เจ้า เจ้า
แต่ยาอมใต้ลิ้นเนี่ย สมมุติว่าเขาอมใต้ลิ้นไปแล้วเนี่ย แล้วเขาไปเอาเฮโรอีนฝิ่นมาใจ๊แถมกับแหมรอบเนี่ย ฝิ่นเฮโรอีนตี้เขาใจ๊เนี่ยมันจะบ่ฮู้สึกหยังเลย เพราะว่าในนั้นมันจะมียาต้านตั๋วฝิ่นเฮโรอีนอยู่ในยาเม็ดนั้นอยู่ตวยนะครับ
เหมือนทั้งรักษาตวย
แล้วก็ป้องกั๋น
ป้องกั๋นตวย
แม่น
อ๋อ ดีแต๊ๆ เลยเจ้า
เพราะฉะนั้นเนี่ย อู้เถิงว่าเขาไปเอาฝิ่นเฮโรอีนมาเล่นแถม มาใจ๊แถมเนี่ย อันนี้ก็จะบ่ฮู้สึกหยังละ แล้วเขาก็เลยฮู้สึกว่า เฮ้ย ถ้ามันจะอี้ จะเอามาหยัง ยาเม็ดนี่ก็ดีอยู่แล้ว เนี่ย ก็จะได้บ่ต้องไปใจ๊แถมเนี่ยครับ
เจ้า เจ้า
แต่ขณะเดียวกั๋นมันก็ยังมีข้อสังเกตก็คือว่า เนื่องจากว่าใจ๊แล้วมันบ่เมา มันบ่ไฮ อันเนี้ย และในหมู่ละอ่อนวัยรุ่นตี้เขาไปลองใจ๊เนี่ย บางทีเขาอาจจะบ่ค่อยฮู้สึกแฮปปี้ เพราะบางคน เพราะว่าละอ่อนวัยรุ่นเนี่ย บางทีเขาใจ๊ฝิ่นเฮโรอีน บางทีเขาติดเมา เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องใจ๊เรื่องของกลไกในก๋านปรับความเข้าใจ๋ ปรับความคิด ได้มีโอกาสอู้กั๋นเยอะขึ้นเนี่ยฮะ
เจ้า
ในระหว่างตี้เฮาใจ๊ยาเม็ดนี้ไปตวยอะครับ
แต่เฮาก็ต้องบอกว่ายาตั๋วนี้เนี่ยคือมันยาใช้เพื่อที่จะช่วยรักษา
แม่น
เปิ้นจะได้บ่ไปติดซ้ำ
แม่น
แล้วคือยาตั๋วนี้นะเจ้า ถ้าเกิดเฮากิ๋นนี่คือมันต้องกิ๋นตลอดไปก่อเจ้า ก็ว่า
โอกาสในก๋านเฮาจะหยุดมีครับ
อ๋อ แต่คุณหมอต้องเป๋นคนสั่ง
แม่น
แต่
สามารถหยุดได้ แต่ว่าขอหื้อคุณหมอจ้วยดูหน้อยอะฮะ
ดูจากความติดนักติดน้อยอะหยังจะอี้ก่อเจ้า
ส่วนใหญ่เคสตี้มาคือจะเป๋นกลุ่มตี้ติดพอสมควรอยู่แล้วนะครับเนาะ แต่ว่าติดน้อยอย่างตี้คุณพิธีกรถามเนี่ย คุณกิฟต์ถามผมเนี่ย โอกาสในก๋านจะหยุดยาเนี่ยมันจะง่ายมาก
อ๋อ
นะ เรามีเคยกา บ่าเดี่ยววัยรุ่นละอ่อนบ้านเราเนี่ย เฮามีหมู่ตี้เขาใจ๊ไอ้น้ำท่อม
เจ้า
ใจ๊หมู่ทรามาดอลเนาะ เขียวเหลือง
เจ้า
นะครับ หรือแม้กระทั่งไอ้หมู่ 4 คูณ 100 อย่างหมู่เนี้ย เฮาก็ลองเอายาอมใต้ลิ้นเนี่ยหื้อละอ่อนหมู่นี้ใจ๊นะครับ ก็ปรากฏว่าใจ๊ได้ผลนะครับ
ช่วยได้
ช่วยได้เนาะ คือถ้าเป๋นแต่ก่อนเนี่ย อย่างอาจ๋ารย์แพทย์บางท่านอาจจะหื้อเลือกยาแก้ปวดหื้อเนาะ ในหลักก๋านรักษาไอ้หมู่เขียวเหลืองอย่างหมู่นี้นะฮะ หรือบางคนอาจจะหื้อในส่วนของกลุ่มยาแก้ปวดบางตั๋ว เช่น กาบาเพนตินอย่างก็แล้วแต่ แต่ว่าบ่าเดี่ยวพอเฮามาตั๋วนี้ใจ๊ตั๋วนี้เนี่ย ใช้ในขนาดต่ำๆ ละอ่อนก็ทนได้ แล้วเฮาก็สามารถที่จะปรับการพูดคุยอย่างต่างๆ ที่สุดก็หยุดไปหื้อหมดได้เลยอะครับ นี่ก็เป๋นข้อดีของมัน
และก๋านใจ๊ยาอมใต้ลิ้นเนี่ยเจ้า เปิ้นมีข้อกำหนดมีอะหยังก่อเจ้า อม 1 วันนี่คืออม 1 เม็ด แม่น ก็ว่าจะใดเจ้า
สูตรก๋านอมมันมีได้ตั้งแต่ 1 วันอม 1 เม็ด
เจ้า
หรือ เฮาอมทีเดียวจะปกติยาตัวนี้มันจะออกฤทธิ์ได้ถึง 3 วัน
โอ้เจ้า
ใช่เพราะฉะนั้นสามารถจะเบิ้ลโดสในทางตำรานี่นะฮะสามารถเบิ้ลโดสสมมุติว่าวันแรกเราอมอยู่สัก 12 มิลลิกรัม
เจ้า
นะครับ ถ้าเราจะได้ถึง 3 วันคืออมทีเดียววันนี้เลย 36 12 3 36 มิลลิกรัม
อืม
นะครับสามารถจะอยู่ได้เลย 3 วัน อันนี้ก็มีนะครับ
เจ้า
เพียงแต่ว่าสูตรในการใช้แบบนี้เนี่ยเฮายังไม่ค่อยได้มีการเอามาใช้ เพราะว่าถ้าอมทีเดียวเยอะๆเนี่ยวันที่เขาอมเยอะๆวันนั้นเขาจะเมาหัว
อืม อ๋อมันอาจจะมีผลข้างเคียงแหมน้อยนะเจ้า
มันจะมี side effect หน่อย แม่น แม่น
อันนี้คือคุณหมอจะจ่ายยาก็ต้องให้คำแนะนำ
แม่น
แล้วก็ดูในเรื่องของการจ่ายยาตวย
แม่น
จะอี้คือถ้าจ่ายยาเนี่ยเจ้าเฮาดูเป็นเคสเป็นเคสไป อี้แม่นก็เจ้าว่าหนึ่งคนเนี่ยรอบนี้ก่อนที่เฮาการใช้ยาอมใต้ลิ้นคือเอาปิ๊กไปที่บ้านได้
ถูกครับถูกครับ ปิ๊กที่บ้านได้
แล้วก็เปิ้นจะต้องเฮาจะต้องจ่ายกี่เม็ดต่อหนึ่งเตื้อเจ้า แล้วเปิ้นถึงจะปิ๊กมาหาเฮาเนี่ยเจ้า
ก็อย่างที่คุณกิฟบอกอะครับ ก็คือว่าเราต้องดูอันที่หนึ่งเลยเราต้องดูโดสที่เขาใช้ก่อนว่า
อื
เขาใช้ฝิ่นเฮโรอีนเท่าใด
ม อาการของเปิ้นเจ้า
แม่นแล้วก็เราเอายาตัวนี้ไปอมเมื่อเขาเสร็จแล้วเนี่ย
เจ้า
อันนี้คุณหมอจะต้องเป็นคนปรับในวันแรกนะฮะวันสองวันแรกที่คุณหมอต้องปรับโดสยาก่อน
แสดงว่าต้องปิ๊กมาหาคุณหมอก่อนในช่วงแรกเจ้า
แม่นแม่น ใช่ขอสัก2-3วันนี่แหละครับ
เจ้า
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้โดสที่มันนิ่งแล้วเนี่ยเราก็ให้เขาปิ๊กไปได้เลย7วัน14วัน
อ๋อเจ้า
ครับหรือ ผมเคยเจอบางเคสนี่นะเขาแยกการอยู่ต่างประเทศเฮ้ยไปเลยเดือนหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม เจ้า
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็สามารถที่จะบริหารยาได้ง่ายขึ้น
เจ้า
ผิดกับเมทาโดนนะฮะถ้าจะอี้เนี่ยบ่ได้ผิดกฎหมาย
อ๋อให้เยอะๆนี่บ่ได้
เฮ้ยเอาปิ๊กไปเลยเป็นเดือนนี่บ่ได้ แม่นเพราะกฎหมายของเมทาโดนนี่คือได้บ่เกิน
เจ้า
420 มิลลิกรัม ต่อการปิ๊กออกไปเตือนหนึ่ง สมมุติว่าถ้าเขากินวันหนึ่ง
เจ้า
50 มิลลิกรัม เขาก็ได้แค่ 8 วัน
อืม
จะอีเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ยาเสพติดให้โทษ
อืม เจ้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะปิ๊กปกปกปิ๊กบ้านได้เหมือนกว่านะครับ
เจ้าแล้วคือยาเม็ดตัวนี้นะเจ้า
ครับ
พอเปิ้นเอาปิ๊กไปที่บ้าน แสดงว่าเปิ้นก็ต้องมีการบริหารจัดการตัวเก่า
แม่น
ในเรื่องของการกินยา
แม่น
1วันพอผ่านไปแหม3วัน จะอีแม่นก็เจ้าก็ได้
แม่นหรือว่าจะกินทุกวันก็ได้อมตึงวันก็ได้
ทุกวัน
ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำอมตึงวัน
อมตึงวันอย่างสมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณหมอเตือนนี้เนี่ยจะฮื้อเคสนี้30วันก็คือฮื้อไป30เม็ด
แม่น แม่น
แล้วก็บอกเปิ้น
แม่น
ว่าอมวันละเม็ด
วันละเม็ดอย่างเงี้ย
แต่ว่าถ้าเกิดเว้นห่างกันเฮาก็สามารถลด
ทำได้สามารถทำได้ครับ
ทำได้เหมือนกันแต่เฮาก็ต้องแจ้งเปิ้นอีแม่นก็เจ้า
ครับทำได้ แม่น
มีในเรื่องของการบอกก็เจ้าว่าต้องกินหลังอาหารกินตอนเช้ากินตื่นยาตัวนี้มีการใจจะใดเจ้า
ครับ โดยหลักการก็คือเราจะต้องมีการเตรียมคนไข้อยู่แล้ว
เจ้า
สมมติเขามาเนี่ยเราจะบอกเขาแล้วว่าก่อนจะอมยานี่นะเราต้องกลั้วน้ำก่อนเนอดื่มน้ำก่อนเนอฮื้อหลังจากนั้นเนี่ยเวลาเอายาอมคืออมใต้ลิ้น
อืม เจ้า
นะครับอมแล้วก็อมเซตเนี่ย 10 ถึง 15 นาที จนยาละลายจนหมด ห้ามอู้อะหยัง ห้ามกลืนน้ำลายเตื้อ นะครับ ก็จะมีเทคนิคในก๋านบอกเขาอยู่
เปิ้นมีวิธี
แม่น
ในก๋านกิ๋นตวย บ่ใจ้ว่าเหมือนลูกอม
แม่น
อมใต้ลิ้นนี่บ่ใจ้
ใจ้ จะมีเทคนิคอยู่ฮะ
เปิ้นมีเทคนิค เพราะว่าถือว่าเป๋นนวัตกรรมเกี่ยวกับยา
ครับ
ในเรื่องของก๋านบำบัดฮักษานะเจ้า บ่ใจ้เหมือนลูกอม ตอนแรกข้าเจ้ายาอมใต้ลิ้น เฮาก็เข้าใจ๋เหมือนยาอมแก้ไอ อ๋อ บ่ใจ้นะเจ้า อันนี้เปิ้นมีวิธีก๋านในก๋านฮักษา
มีวิธี
ในก๋านกิ๋นก็ต้องคือฮับฟังคุณหมอตวยนะเจ้า ในเรื่องของก๋านดูแลฮักษา จะอี้เจ้าคุณหมอ เคสตี้เฮาได้ดูแลฮักษาแล้วประสบผลสำเร็จ เปิ้นหายโดยก๋านใช้ยาอมใต้ลิ้นนี่มีก่อเจ้า
ต้องเรียนจะอี้ครับ ถ้าเป๋นละอ่อนหมู่ตี้ใจ๊เขียวเหลืองหรือว่าหมู่ทรามาดอลอะอย่างหมู่เนี้ย เจ้า โอกาสในก๋านจะบ่ต้องได้ใจ๊ยาอมใต้ลิ้นนี่ก็มีนะครับ แต่ว่าถ้าเป๋นในหมู่ตี้เขาใจ๊เฮโรอีนมาแล้วนะครับ หรือว่าใจ๊เมทาโดนมาก่อนเป๋นปีๆ เนี่ย หมู่เนี้ยบางทีอาจจะเปอร์เซ็นต์ก๋านหายขาดนี่อาจจะคงบอกบ่ได้ว่ามัน แต่อู้เถิงว่าเฮาดูตั๋วเลขว่าเขามายังคงมาเอายากับเฮาอยู่เนี่ย
เจ้า
อย่างน้อยๆ ก็ผมคิดว่าบ่ต่ำกว่า 50-60% ตี้เขายังคงมารับยาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
เจ้า
แล้วก็ อ๋อ ผมลืมแจ้งไปอีกนิดนึง ก็คือยาตั๋วเนี้ยมันบริหารได้ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ย ในต่างประเทศเนี่ยสามารถใช้ให้กับทางโรงพยาบาลชุมชนนะฮะ คือโรงพยาบาลอำเภอหรือคุณหมอที่ไม่ต้องเทรนอะไรมาก
เหมือน แต่ว่า รพ.สต. ก็ได้
อะไรอย่างเงี้ย เจ้า ซึ่งตอนเนี้ยทางไทยรักเชียงใหม่เฮาเนี่ยก็พยายามที่จะ implement กระบวนการตรงนี้นะครับ เจ้า ไปถึงที่ รพ.สต. ซึ่งเราได้มีโอกาสทำโครงการร่วมกับทางโรงพยาบาลเทพรัตน์ราชานุกูลนะ หรือว่า เจ้า โรงพยาบาลแม่แจ่มนะฮะ แล้วก็ทางท่านผู้อำนวยการจักรชัยเนี่ย ท่านก็เห็นด้วยกับการที่ได้ลองเอายาพวกนี้เข้ามาทดลองใช้ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้พัฒนาไปลงถึงที่ในระดับของ รพ.สต.
เจ้า
นะครับ โดยให้คุณพยาบาลที่ปกติต้องไปจ่ายเมทาโดนอยู่ละนะ ก็ลองเอายาตัวเนี้ยไป induction ก็คือเอาไปเริ่มต้นสตาร์ทยาที่ รพ.สต. ได้เลย คนไข้ก็มาที่ รพ.สต. ปกติ แล้วก็สามารถให้ยาได้ ซึ่งตอนนี้เราก็มีเคสที่เป็นตัวอย่างนี้ก็ประมาณสัก 10 กว่ารายนะครับ ที่ยังคงรับยาอยู่นะครับ ก็ทางคุณพยาบาลอาจารย์แมนนะฮะ ซึ่งท่านก็ดูแลเรื่องนี้อยู่เนี่ย ก็สามารถที่จะบริหารยาได้นะครับ ก็เพิ่มความสะดวก เพิ่มการเข้าถึง ใช่
เพิ่มการเข้าถึงหื้อกับชุมชน
แม่น
ผู้ตี้เปิ้นป่วย เปิ้นอาจจะบ่สามารถเดินทางไปโฮงยาใหญ่ๆ ได้
แม่น
โดยเฉพาะอันอย่างโฮงยาธัญรักษ์เจียงใหม่ของเฮาก็อยู่แม่แตงก่อนนะเจ้า เจ้า อันนี้คือไป แม่น รพ.สต. แต่ละชุมชน แต่ว่าคุณหมอก็สามารถที่จะอธิบายหลักการได้ เพราะว่าเป๋นยาเม็ด
เจ้า
ใจ๊ก็ง่ายตวยนะ ครับ เจ้า เพียงแต่ว่าเฮาอาจจะมีวิธีก๋าน มีเทคนิคในเรื่องของก๋านอม ก๋านกิ๋น ในก๋านใจ๊ยาตั๋วนี้นะเจ้า อย่างถูกวิธี ถ้าเกิดว่ามีคุณผู้ชมเปิ้นสนใจ๋ละเจ้า อาจ๋ารย์หมอ คือถ้าเกิดเปิ้นสนใจ๋ว่า เอ๊ะ เฮามีคนในครอบครัวเนี่ย เป็นผู้ป่วย เฮาถือว่าผู้ติดยาเสพติดเนี่ยเป็นผู้ป่วย เปิ้นจะมีการดูแลรักษาเนี่ยเปิ้นสามารถติดต่อขอคำปรึกษาได้ก่อเจ้า
ครับก็ช่องทางสามารถติดต่อเข้าไปที่ โรงพยาบาลธัญรักษ์เชียงใหม่ได้เลยนะครับ
เจ้า
เรามีทั้งเบอร์โทรศัพท์นะฮะซึ่งเบอร์ 052 นะครับ 135 078 นะฮะหรือว่า
เจ้า
จะลองเข้าไปดูใน Facebook ก่อนก็ได้นะครับว่า Facebook ของเราเนี่ยจะชื่อโรงพยาบาลธัญรักษ์เชียงใหม่เลยนะครับสามารถเข้าไปค้นดูข้อมูลเกี่ยวกับโครงการต่างๆหรือว่าไม่ใช่แต่เพียงฝิ่นเฮโรอีนอย่างเดียว ยาบ้านะครับ
ทุกยาเสพติด
ทุกยาเสพติด
เจ้า
เรายินดีให้ข้อมูลตรงนั้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะสอบถามว่าเอ๊ะ คลินิกบริการ BNX ยาอมใต้ลิ้นเนี่ยมีอะไรอย่างใดวันไหนสามารถสอบถามทางผ่านช่องทางนั้นได้เลยนะครับ
เจ้า แหมน้อยเจ้าคุณหมอ
ครับ
เจ้าตั๋ว ผู้ที่ติดยาจำเป็นต้องไปก่อเจ้าต้องไปพบคุณหมอด้วยตัวเก่าก่อ
คง โดยหลักการเราคงคิดว่าการเลิกยาเนี่ยตอนนี้เราอยากให้เป็นเรื่องของความสมัครใจ เรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้เองควรจะมา
เจ้า
ต้องมาผมให้ว่าต้องมาเพราะว่าอย่างถ้าเป็นยาอมใต้ลิ้นเนี่ย
เจ้า
คนไข้ต้องถูกอมด้วยตัวเองญาติจะไปเอาพาอมไม่ได้มันมีเทคนิคในการใช้
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าง BNX เนี่ยผมคิดว่า คนไข้ต้องมานะครับแต่ว่าถ้าหลังจากนั้นแล้วสมมุติว่า 2-3 เดือนดูแล้วโอเคบางทีมีธุระหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นครั้งๆไปแล้วก็ขอดูอนุโลมไปครั้งๆแต่ว่าส่วนใหญ่คนไข้ควรจะต้องมานะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเองแล้วก็
เจ้า
เพื่อการใช้ที่ถูกวิธีแล้วก็เรื่องของการทำให้เขายังคงอยู่ในระบบการดูแลนะครับ
เผื่อที่ว่าใครที่มีญาติเป็นผู้ป่วยนะเจ้าหรือว่าคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ป่วยถ้าฟังอยู่ก็สามารถติดต่อไปที่โรงยาธัญรักษ์เจียงใหม่ได้เลยนะเจ้าเพื่อที่จะติดต่อขอรับคำปรึกษาก็ได้เผื่อบางคนผู้ป่วยตัวแต้เนี่ยคือบ่ค่อยอยากบ่ค่อยยอมมาเนาะ
แม่ แม่นแม่น
มาฮู้จะยากจะใดก็สามารถที่จะขอรับคำปรึกษาก็ได้ว่าเราจะยากจะใดให้เปิ้นเปิดใจ
แม่นครับ
ในเรื่องของการดูแลรักษาแล้วก็บัดเดี๋ยวนี้เนี่ยคือมันบ่ใช่เรื่องน่ากลัวแล้วมีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาช่วยเหลือเฮานะเจ้าโอ้วันนี้ก็คือได้รับความรู้ขนาดนักเลยนะเจ้าในเรื่องของยาอมใต้ลิ้นก็ดีการดูแลรักษาตัวเก่าเองก็ดีนะเจ้าต้องขอบพระคุณทางด้านของดร.นายแพทย์กนกอุตตวิชัยนะเจ้าผู้อำนวยการโรงพยาบาลธัญรักษ์อุดรธานีเป็นอย่างสูงนะเจ้าวันนี้คือเกียรติมาร่วมรายการของเฮาในวันันี้นะเจ้า
ใช่ เจ้า เจ้า ขอบคุณคร บขอบคุณครับครับ
คุณผู้ชมเจ้าเดี๋ยวช่วงนี้เฮายั้งกันสักกำนะเจ้าช่วงหน้าไปปะกันช่วงท้ายของรายการเจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตี้ไหนไผเยียอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ